ความเดิมตอนที่แล้ว โอ้มันมีอวกาศเจ็ตด้วย เรียบร้อย
เลิก
พวกผมพามาได้ถึง ห้า ยิม ฮะฟิวย่ามันกัน Earthquake
เรียบร้อย
คราวนี้พวกผมจะสามารถผ่านไปได้ไกลมากกว่าเดิมหรือไม่
อ่าฮะตีตึมจริงด้วย
มาดูกันได้ใน Pokemon Emerald Rogue สองจุดศูนย์ part ที่ สาม สุดท้ายก็เล่นใหม่อยู่ดี นึกว่ารอดแล้ว วันนี้คิดว่าจะรอดแล้วนะ
ยากอ่ะ
ยาก
นี่ขนาดเรามีพาราดอกสองตัวนะ
หน่วยความเหลื่อมล้ำก็ไม่สามารถเอาชนะโชคชะตาได้อะ
เออจริงเลยแต่ว่าตะลุลิงเหลื่อมล้ำกว่า
อ๋อ นี่ไง โอ้ สุดยอด อี วี โอ ไลท์
ไอ้มีอีเวลไลท์ด้วยเหรอ
เออ ก็ต้องซื้อไป อี วี โอ ไลท์ด้วยเว้ย
แม่งคนมีตังมีความเหลื่อมล้ำอีกแล้ว
เหลื่อมล้ำแค่ตอนแรกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรู้กันตอนหลังระหว่างทางเนี่ย
ไปไปไป
โอ้โห น้ำแข็ง
สโนรันว่ะก็เก่งนี่
ก็จะเก่งอ่ะเพื่อน
<laughs>
ตั้งชื่อเลยแล้วกัน
เอามาขอตึงๆหน่อยดิเหมียนฟู่อ่ะ
ซาสึเกะ เออ นี่มันชื่อซาสึเกะนี่หว่า
นี่เลยหยำฉา
เยเคหยำฉา
นี่โอเคจะเล่นแบบ speedrun ใช่ไหมไอ้ยี่โอกาสสุดเทพ
เจออะไรนะเจออะไร มันเทพยังไงวะ
สแตนเลอร์
โอ้โห อันนี้ดูดีนี่ โอโนชิชิยะ อินฟิเดะป่ะ
กาก
มันกายังไง มันเก่ง
โอ้โหสุดกากเลยตัวนี้
ตัวละครในนารูโตะตัวไหนที่มันใช้พิษนะ
คันคุโร่ไง
คันคุโร่เขียนอย่างนี้ป่ะ คันคุโร่ นี่มาตีมนารูโตะนี่แหละ แม่งเงย แล้วกวางนี่เป็นตัวเปรียบเทียบแหละ ตัวอะไรวะในซีรีส์นารูโตะเนี่ย
ไอ้ได้ตัวเดียวเนะเลย
ไอ้นี่ชื่ออะไร ชิกามารุ จริงเหรอ
เออว่ะชิกามารุอ่ะ
ทำไมทำไมถึงต้องเป็นชิกามารุเพราะอะไร
ชิกาแปลว่ากวางไง
อ๋อ ชิ
แล้วเราตีมดราก้อนบอลไอ้เฮียนี่ชื่ออะไรดีวะเนี่ยมันม่วงๆเหมือนฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ไป
กวางของตระกูล ชิกาโนโกโกะ อ๋อ ระหว่างที่ผมกำลังคุยกับ ekcaliber ผมก็ตั้งใจว่าจะใส่ อี วี Light ให้กับชิกามารุของผม แต่ทว่า ไหน อี วี โอ Light วะ เฮ้ย อี วี Light อยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลยอะมาออกเหรอ
อ้าวแสดงว่าเข้ามาแล้ว
อ้าวอ้าว แล้วซื้อไปทำไมอะโอ้โห
โอเคเข้าใจแล้ว
ไอเราก็แบบดีใจ อี วี โอ Light Amulet Coin อ๋อ ไม่มีครับ ต้องไปปรับก่อนเหรอ ไม่เป็นไรช่างมัน
ไม่มีช่างมันก็เล่นเอาของในนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรเปิดไม่ได้เท่าเทียม เดี๋ยวเขาหาว่าเราเหลื่อมล้ำอีก
จริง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 
นี่แหละ นี่แหละ จุดนี้แหละ ไอ้ Catching Contest แหละ
มา
จุดเหลื่อมล้ำแหละล็อกว่ะ
ฟัด
ได้หินอ่ะ
นายก็อาจจะได้บังกีรัสสุดเทพนะ
โอ้โห พี่จินจินเอ้ยปาทำไม มือลั่น
โอ้โหลิลิกัน
เฮ้ย พี่ซุยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าจับไปก่อนแล้วกัน
อย่าให้พี่ปรับ battle แบบ mix จะได้สมระหว่างซิงเกิลกับ double อ๋อ เราตกลงกันไปว่าเราจะเล่นแค่ซิงเกิลนะดิ ทีนี้ก็อยากเล่น double นะ แต่ว่าบางทีกลัวโดนลุมไม่ได้หรอก
คาบิงว่ะ
คาบิงโวเป็น ดี เอ็ล ซี ได้ไหม
ไม่น่านะเออเนอะ
โอ้บาซากิริเฮีย
โอ้
บาซากิริมันเก่งไหมขอดู stat ไม่เคยเล่นตัวเนี้ย ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนี่หว่า
ไม่เอา
คาบิงป้องกันสเปรย์สูงสุดป่ะนะ ถึงมันจะสูงสุดผมไม่จับมาแน่ๆ ผมต้องการตัวที่ดีที่สุด ไม่ใช่เองโซล็อก มันต้องมีหินที่ดีกว่านี้ เช่นมากิระน่ะ มากิระมันอยู่ไหน เฮ้ยไอ้นี่แหละ
กูแต่ละ
ไอ้นี่แหละไป
เอ้ยเหลืองนะ
เมกาได้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เอาล่ะพูเทล่าเปรียบเทียบอะไรกับเรื่องนารูโตะ
ซันเทละ ไม่รู้ว่ะเออ
ใครใช้หินดีกว่ามันชอบปาหินอะ
ใครปาหินวะนาโตะ
มาดาระมาระเป็นอุกาบาเลยอะเออเอามาดาระดีกว่ามาเสร็จ
เออมาดาระก็ได้
ถึงแม้ว่ามาดาระจะมีคาถาไฟก็ตามส่งแล้วมาแล้วจ้าเอาล่ะมีให้เลือกจับมอนเพิ่มอีกสองตัวหรือจะเข้าไปซื้อไอเทมนายมีตังค์นี่เนอะ
ใช่เรามีตังค์ถ้าเป็นเราเราก็จะ
นายมีเท่าไหร่ <laughs> กูมีหกร้อย
แม่งเอ้ย
คือเข้าไปไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรแต่เข้าซื้อได้เดี๋ยวเราไปจับมอน
โอเคโอเคไป
จี โอ ดูดี สติ๊กเกอร์อ๋อ ability pad เหรอ
มันทำไอแพดมันมันเปลี่ยน ability ใช่ปะ
เฮ้ยเอ้าแล้วเมื่อกี้เราไม่จับวะลูกเออว่าลืมว่ะ
เอ้ามีคนลืม
ลืมจับหนึ่งตัวเห็นเป็นจิวดูดีก็เลยไม่สนใจมันคาถาน้ำแข็งเขาคือใครฮาคุใช่เลยฮาคุคาถาน้ำแข็งแต่ฮาคุมันตายตอนแรกมันดูไม่ค่อยขลังเลยว่ะทุกคนตอบมันฮาคุมันเสียงเดียวกันเลยว่ะที่เหรอนึกถึงน้ำแข็งนึกถึงฮาคุคนแรกเลยหน้าตาตัวผู้แต่จิตใจตัวเมีย
โอ้โคตรดี ดี
โอ้โหไม่ก็นี่ไงใครมันยืนวะเนี่ยน้องเมย์
นี่ไงเราก็เจอเหมือนกัน
เอ้ามีด้วยกันเหรอ ekcaliber ตัดสินใจเข้าไปสู้ก่อนแล้วผมก็ย้อนกลับมาเก็บเลเวลเพื่อให้โปเกมอนของตัวเองพร้อมก่อนแล้วกลับเข้าสู้กับฮารุกะอีกครั้งด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม โอ้โหมันก็ไม่มีตัวอะไรนะชิคามรู้ป่ะ ชาร์จน้องเมย์ไม่น่ายากแรกๆเราไม่ควรจะแพ้มัน
เคโดเรเดียแลบู
มันไม่มีท่าตีหรอวะมันไม่ตีหรอวะ
นั่นแหละเราว่ามันไม่มีธาตุไฟฟ้าไอ้เชี่ยจริงด้วย
ชาร์จใช่ไหม เอาเลยท็อกอ่ะ
ไอ้เชี่ยมาแล้วไฟฟ้าเรียบร้อย
ชิคามารุสมองอ่ะทำไมไม่คิด
สุดท้ายมันก็มีจริงด้วย
โอ้ my god คือเราก็เชื่อแล้วไม่น่าตายหรอกมั้ง
ไม่น่าเลยชีวิต
ก็ตีไปสามทีแล้วประเด็น
แม่งเลย
เมื่อผ่านฮารุกะมาได้พวกผมก็ไปต่อยิมที่หนึ่งแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ครับอย่างไม่มีปัญหาอะไรแล้วออกเดินทางจับมอนกันต่อ
เฮ้ยกิมิกู
โอโกเลตว่ะ
เรปาปา
โจจิเดี๋ยวเคโจจิว่ะ
อ่ามิสเตอร์ซาตาน
อู้
เนี่ยมีคน
โอ้หนุ่มน้อยโจจิมาแล้วต้องกลับเพื่อหวังพึ่งโจจิชาโดพันชิ อะไรวะ พลิกคอ โอ้ โจจิ
เรียบร้อยโจจี
โอ้ my god มัน Leaf Storm เพื่อนโอ้แล้วมันเป็นธาตุดินที่แบบมันน่าจะดีมากๆเอาไว้กันสลับกับมาดาระได้อะ
ใช่ไหม เออตัวมันเก่ง
เสียดายที่ไหนยังไม่มีบทเลยโจจิโดนคุมกำเนิดซะแล้วมาดาระได้เห็นการตายของโจจิได้เรียนรู้ท่าใหม่และแล้วมาดาระก็ได้เรียนท่า Rock Slide ที่ดีที่สุด
นี่มิสเตอร์ซาตานโคตรเก่ง
นายกำลังโอยมิสเตอร์ซาตาน
มิสเตอร์ซาตานของนายตายไปแล้วช่วยไม่ได้จริง ไม่ต้องห่วงนะเราจะเลี้ยงให้เองนายมิสเตอร์ซาตานเก่งมากเลยเว้ย
แม่งเอ้ยพูดให้รู้สึกเสียดาย
มันมี Stomping Phantom ไหม
มันเก่งรู้เรารู้มันเก่ง
อ่ะยังไงพ่อหนุ่มซิรัน
คือเหรอ เชี่ยน้ำ
สบายเลยกู
โอ้โหตายแล้ว
สลิป
อะไรเอาไปสู้เนี่ย
อ่าไม่โดน
เมื่อสู้ยิมไปสักพักดูเหมือนมิสเตอร์ซาตานของ ekcaliber ดวงจะถึงฆาตไวกว่าที่คิด
ไอ้เงี้ยไฟแบรดเฮ้ยไฟ
อ้าวมิสเตอร์ซาตัง
โอ้มิ
ตายแล้ว
ชิบหายแล้วผมว่าจีคิดแล้ว
จีจีคิด กูพอละผ่านเป็นไงเรียบร้อยมิสเตอร์ซาตานก็ต้องไปซบอกโจจิมาสักทีนะมิสเตอร์ซาตาน
กูจะแพ้เอาเนี่ย ทนได้ทนได้
โอ้โห
ไม่เป็นไรเราชนะแล้วมันมีไลฟ์โอฟ
แล้วไงถ้ามันไม่ออกท่าเริ่มมันไม่ลดนะ
ก็นี่ไงบอกท่าแล้ว
อ๋อนี่ยอมสละเอายอมช้าไปตายเลยเหรอ
เออดิ
<laughs> วิจัยแม่งได้ว่ะ
เฮีย อ้าว
โอ้ ว้าว
เจออีกแล้ว
เราก็เจอตัวที่เราอยากได้เหมือนกันอูป้าดินพิษนึกถึงอะไร
ไอ้เหี้ยแต่เราแพ้ มันต้องเป็นฮันโซมันคือสลาแมนเดอร์
อ่าฮันโซฮันโซอ้าวครบพร้อมที่จะวาร์ปชิงกะแล้วเพื่อน
ไอ้นี่มันชื่ออะไรดีวะเนี่ย
ช้างเหรอ
อ๋อไอ้พระเจ้าแห่งการทำลายล้างนี่หว่าใครวะ
โอ้โหชื่อโคตรยากเลย
มันชื่อกันนิฉะมั้ง
อ่าตัวที่สองครับเฮ้ยได้ช้างว่ะ
โอเคโอเคมันก็เหมือนกัน
ชื่ออะไรชื่ออะไรดันโซโอเคแต่ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนการที่ฉากของ ekcaliber ก็ร่วงไปซะก่อนแล้วอ่ะเรารอนายออกอยู่นะ
กำลัง coming เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรเอาเพลงเหรอ อ้าวเรียบร้อยการที่ฉากไปแล้ว
โอ้โห สถานการณ์มันพลิกสินะ
เมื่อเดินฟาร์มเวลไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกสัมผัสได้อะไรบางอย่าง เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งถ้าเกิดเราตายตัวของนายก็จะตายด้วย
อืม เออจริง
เราเรากำลังระแวงช้างเราอยู่
ไม่ตายหรอก
พวกผมก็ไป contest จับแมลงต่อ electric กูต้องได้คาปูโคเคโคบอกเลย
ว่ะชาร์จแน่ โอ้โหเหลื่อมล้ำเกิน
<laughs> เดนริวจับ
เฮ้ยเดลิเวชพีโอเคนี่เผลอๆตัวนี้อาจจะเป็นตัวชนะของนาย
คาคาชิ ก็ดูก่อนว่าอะไรถูกใจเราไม่สนใจหรอกนะด้วยความที่ผมต้องการตัวที่ดีที่สุดผมจึงพยายามคว้านหาหญ้าต่อไปแล้วเมินทุกตัวครับที่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการจนมาเจอกับเยโด
ใช่เหรอ
ขนทราย
โอ้
อ่าค่อนข้างมีภาษีขอดูสแตทแป๊บนึงนะค่อนข้างดี
ถึกด้วยเร็วด้วยแรงด้วยไม่มีลบเลย
เอาเอากดผิดไอ้เวทกดลั่นอ่าน
เอ้า
อ่า
มีคนกดดัน
อุตส่าห์ดีใจที่ได้เจอกับตัวที่น่าสนใจแบบนี้อ่ะและคนที่ได้ขนทรายคือใครเพื่อนของผมแทนครับผมเนี่ยก็พยายามเดินหาต่อครับแต่กลายเป็นว่า
อ่ะโอเคเราพอแล้วแล้วยังไงก็ไม่ชนะเอาตัวนี้เก่งสุดแล้ว
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god มันหมดแล้ว มันไม่เจอแล้ว หมดเวลาหมดโควต้าแล้วสรุปเป็นเดนริว
อ้าว
แล้วใครออกวะเนี่ยน้ำแข็งออกตัวหนึ่งเหรออาจจะเป็นซาสึเกะคุงเนาะก็มีน้ำแข็งสองตัวมันอยู่ตรงนี้แหละอ่ะโอเคทุกคนมาซาสึเกะกัน
นั่นดิ
โอ้ my god
โอ้โหมาเปล่าพ่อหนุ่ม
trade อะไร trade บอลหรือ trade ออ
เทรดวันพอแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยแล้วตะขาบเก่งเก่งไอ้นี่เก่ง
เก่งเก่งผมลองหา item ที่เอาไว้โวซึนาเดะแต่ก็ไม่เจอจนผมเนี่ยตัดสินใจครับเอามาเป็น trade แลกตัวใหม่อย่างอินุฟุนมาตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างพอใจครับจนกระทั่ง เอ๊ะ
เก็บเก็บไปดีวะเนี่ย
เออว่าเออว่าแล้วเดนริวไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ้าวนายไม่ได้เอาซาสึเกะออกอ่ะ
เอาไม่ก็ อ่ะโอเคทุกคนมาซาสึเกะกัน กดผิดเหรอ
จบแล้ว ไม่รู้ แม่งเอ้ย
อ้าวไม่เกี่ยวจะเป็นคาคาชีแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้ อ่า
เจ้าผมกดยกเลิกเหรอจมปุ่มเอ้ามือแม่งลั่นอีกแล้วมือมันแช่ตรงปุ่ม B พอดีอ่ะไอ้เวนเนอะ
อ๋อ
เกมมันดีๆอยู่แล้วแม่งก็ทำให้มันยากขึ้นนี่เกิดมามีกรรมมารามีเพื่อนไหมอุ้ยมันเฮดโอ้มาราโคตรเก่งเลยพี่ถ้ากัดแรงๆแบบนี้โอ้โห
ไอ้บูโดส เชี่ยมันเห็น ต้องมาแล้ว โอ้ครันช์มันพัฒนามันมันตึงๆเลยว่ะ
โอ้โหรอเห็นหิเมก้าอยู่แล้วตอนเนี้ยอ่าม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 ายิมน้ำว่ะ
ถ้าน้ำจริงเราสบายเลยนะ
พวกผมก็สู้กับยิมน้ำไปเรื่อยๆจนมาเจอกับโจทย์เก่าที่ใหญ่มากๆของ ekcaliber
โอ้ม ลิลิแกนเก่งสับ
เนี่ยนะเฮ้ยน้องอังเหรออ้าวระวังนะระวัง
นายจำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้
นายยังจำได้ใช่ไหม
ไอ้เชี่ยมันแปลงจริงเลยว่ะ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยแล้ว
มาตีพุงว่ะตีพุงว่ะดูแปลงว่ะ
ไอ้เหี้ยมันแปลงเลยตีไม่ตีไม่รู้ฆ่าไปก่อนเลยมั้ง ไอ้เหี้ยควาเจ็ตเดี๋ยวไล่สาระ
มันไม่ตีพุงว่ะ เฮ้ยนี่ได้
สู้ๆนะเพื่อนระวังตีพุงนะ
กลัวเหมือนกันว่ะไอ้เชี่ยมันผ่านแล้วเหรอ
แต่นายต้องผ่านมาให้
เมื่อกี้มันเลือกเอาพาเจ็ตใช่ไหม
เออมันเอาควาเจ็ตใส่เราใช่
เยี่ยม
มันมีทางรอดแล้ว
โอเคก็ลองตีตีไปก่อนบูโดก่อนดิ
บูโดส speed control กัน อ่าฮะตีพุงจริงด้วย
<laughs> โคตรแย่เลยเวนี่ป่าเปลี่ยนจ้าเปลี่ยนจ้า
ยังไง
เอ้
ควาเจ็ตอ่า
ยอะไรพ่อหนุ่มพอยต้นเจ็บอ้าวต้องอ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยน้อง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ดีนะไม่มี item
โอ้โห
โอ้
ตายเถอะ
ยังไงยังไงพิมพ์สิคอร์ดนี่แหละตัวเดียว
อ่ะวินขอบปุ๊บอย่ามาจะกดอวาเจ็ตแล้วกูจะเปลี่ยนฮันโซอีกรอบนึง
เออ ป๊ออ่ารอดแล้วมัน
โอเค
Aqua Jet มาแล้วเลือกได้ฮิว
ใช่ ใช่ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ได้อ่ะ
ต้องยอมเสียตัวไม่มี priority เลยเหรอในทีม
มีตัวเดียวแต่มันเป็นน้ำแข็ง
ก็คือยังไงต้องยอมเสียตัวหนึ่งอ่ะเพื่อจะให้ซาสึเกะมันไปปิด
คิดว่าใคร
วิมซิคอร์ดอ่ะยังไงดี
ต้องสละพืชเหรออ่ะสละพืชไหม
เผื่อมันไม่ใช่ Aqua Jet นี่เออ อ่ะทีนี้ก็ซาสึเกะต้องปิดเกมรอดไป
หนุ่มน้อยซาสึเกะซาสึเกะที่ปิดเกมหลายรอบนะ
เก่งกว่าที่คิดเก่งกว่าที่คิด
ดีนะมันไม่กดพาเจ็บมา speed มันช้ากว่าเราอยู่ถึงผมจะเสียอิลูฟุนไปแต่ก็สามารถผ่านมาได้ด้วยดีเมื่อออกมาที่รู้ต่อไปพวกผมก็ได้คุยกันว่าพวกเราเนี่ยต้องการเงินมากกว่านี้จึงตัดสินใจครับบุกรังของแก๊งล็อกเก็ต
ไอ้เมกาออดิโน
โด มันมายังไงวะเนี่ยเฮ้ยเรามีเหล็กเราไม่กลัวเราไม่กลัว
เออ
Heavy Slam ไปเลยมันเป็น normal fairy หรือ Heavy Slam หนอๆบงตามน้ำหนักแตก <laughs> ล่าเมกายังล้มดีใจแค่แป๊บเดียวผมก็ต้องมาโดนดักตรงนี้จนได้
โอ้ตรงนี้หนัก
อืมแอมบูโดว่ะโลเอากันนะ บอดี้เพส
นะ
อุ้ยแรงชิบหายละแย่ละแย่ละเรากำลังแย่แล้วดันโซกำลังแย่โอ้ล็อกกี้ด้วยตายละแพ้
จบแล้วดันโซ ใช่เหรอโอ้ยังอยู่ยังอยู่อ๋อดันโซมันโลเอามันหนีไม่ได้นี่หว่า
เออใช่เราพ่ายอะ อืมโอ้เพิ่งชมมันเลยดันโซอ่ะ
ไม่น่าเลยเฮียแล้วช้างตายจริงด้วยอย่างที่นายพูดเลย
<laughs> ยิ่งอยู่นานก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆโอ้โห อืมล็อกกี้โอ้
เดี๋ยวนะต้องตีไหม
my god มาล็อกกี้อ่ะ อันตรายมากๆอันตรายมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยบอดี้เพส
อ่าเราเชื่อใจนาย โอเค รอด <laughs> แต่แล้วก็มีความหวังโปเกมอนของผมก็ได้ตื่นขึ้นสักที วาร์ปชิงกะ
ไปเถอะเอออืม
โอ้โห ก็เล่นได้แหละ และในส่วนของ ekcaliber เพื่อนของผม
โอ้ย
นี่เป็นเขือเทศมันนี่
โอ้ยตายโอ้
เอาล่ะถึงเวลาเชียโค ไม่โดน <laughs> เชียโค
เดี๋ยวเย็ดขี้
<laughs> ไหนเชียโค
ไอ้เหี้ยเหี้ยโคตึง
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ ออกฐานนี่คือเป็นเศรษฐีเลยอะโปรยเงินเล่นเลยเอาไปเลย
ๆ จริงเลยรวย
แต่มอนอะจน <laughs> ไม่มีมอน
เออ
ผ่านรังแก๊งล็อกเก็ตมาได้แบบทุลักทุเล พวกผมเนี่ยก็ไปจับโปเกมอนกันต่อที่ contest จับแมลง แล้วได้โปเกมอนที่ค่อนข้างน่าพอใจกันมาทั้งสองคนเลย
นี่ไง
เชเคกิวกาดเอ้ยอบีอะไรอบีอะไรอีทีเป่ะยอดเยี่ยม เมื่อมาถึงลานตรงนี้ครับ ผมก็ได้ลองดูว่ามีไอเทมที่ผมต้องการไหม และผมก็ได้เจอกับไอเทมที่ผมหวังเอาไว้ ฮิเมก้าฮิเมก้าฮิเมก้า yes no ฮิเมก้าบูเทล่ามันเป็นของผมแล้วล่ะถ้ามันแจมเป็ดมากอยากได้ท่าบินนี่ไง วิงบีดตีสองทีใส่ขิกแฟงล่ะไว้การต่อสู้เนาะท่าเหล็กก็จำเป็นมืดก็ดีโอ้ดีหมดเลยอะบูเทล่า
วิงบีสุดเทพ ดูนายอวยบูเตล่านะ
เอาชิบหายแล้วนายมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> สภาพว่าเป็นแตกแน่เมื่อมาถึงยิมที่สี่เพื่อนของผมครับก็ได้เสียโปเกมอนไปอีกหนึ่งตัว
ทันโนโบะ ไอ้ตายเอ้ย
อ้าวเทนชินหัง
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยคิโกโฮไม่ได้ปล่อย
จบแล้วถึงที่ทาง
ตอนสู้ไปสักพักก็ได้เจอกับตัวโหดของยิมนี้เข้า สามีฮาดาเหรอ
ฆ่ากูไม่ตายหรอกมั้ง
ไม่ใช่ เจียวโฮ อ้าไม่โดนโอ้ยถึงรอดเปลี่ยนตัว
ไอ้นี่ก็น็อกออฟเก่งจริง
อุ้ยค่อนข้างซีดนาละมา โอ้ my god อัพครึ่งหลอดยากมากๆสามไม่ห้าดาตัวนี้ครับตีเร็วและแรงสุดๆผมพยายามประคองทีมผมเอาไว้ไม่ให้ตายแม้แต่ตัวเดียวแต่สุดท้ายผมต้องยอมเสียสละไปหนึ่งตัวแล้วไปหวังพึ่งดวงกับท่าเชียโคครับของซาสึเกะแทนเชียโคเอ้ย
อี สุดยอดโดนด้วย
แม่งไปจะโดน หลังจากที่พวกผมครับเอาชนะทีมที่สี่มาได้ ekcaliber เนี่ยได้ไปเจอกับโปเกมอนที่น่าสนใจเข้า
ไอ้รูจูรา
เฮ้ย jynx ดูดีออกนายคิดว่างั้นไหม
ไอ้จริงเราเข้าใจนะว่านายชอบอะแต่แบบ
<laughs> เฮียนี่ไงเนี่ยมิสซิสโปโป
ก็ก็ก็พอได้นะ ไอ้มิสซิสโปโป้สุดยอดกูชอบ
เออ
มาแล้วมิสซิสโปโป้ตัวแบกตัวใหม่ของเรา อย่างอุ๊
โอ้ปล่อยกูไปเถอะไม่ให้หนีอีกเออตีก็ตีวะ ฟินิกอ่ะพาราไลอีกอ่ะ
ไปจบไปสิ้นเนาะ
ฟินิกอ่ะ
เดี๋ยวกูหมด
เออสักทีเถอะ เมืองยาเลือดกลับมาเท่าเดิมพอกันทีฉีดแม่งเลย ไม่อยากเชื่อเรื่องถึงร่างสาม เจ เค เซกเรฟ เดินฟาร์มเวลอยู่สักพักหนึ่งพวกผมก็มาเจอกับฮารุกะที่กำลังดักทางออกของพวกเราเข้าอีกแล้ว ค่อนข้างเป็นแมตช์ที่ตึงนิดนึง แต่พวกผมก็สามารถผ่านมันไปได้ พวกเราสองคนครับเดินทางไปเล่นเกมโชว์กัน และต่อด้วยเข้ารูปปั้นเพื่อจับเทพกันต่อ แต่โดยปกติของเกม Pokemon Emerald Rouge สองจุดศูนย์ เกมมันเนี่ยจะไม่ให้เราจับเทพแต่ทันทีครับ เราจะต้องยอมให้มันหนีไปก่อน แล้วรอลุ้นดวงอีกทีนึงครับว่าในอนาคตเนี่ยจะเจอมันอีกไหม แต่ ekcaliber เพื่อนของผมครับ หัวหมอครับ ครั้งนี้เขามาแบบไม่ธรรมดา ไฟย่า
เฮียไฟย่า
นกย่าง สี่สิบเก้า มันมีโอกาสจับติดด้วยเหรอวะปลาลูกแรก
คือรอบเนี้ยเราวางแผนมาอย่างดี
จริงเหรอ อะไรวะ ไหนที่ไหนดูดิเป็นไง มีลุกลุกแล้วยังไง หนีไม่ได้ อ้า
มันหนีไม่ได้แล้วมันหนีไม่ได้แล้วเลิฟลี่คิด
ว จูบเลย โอ้โห เขาจะเอาไฟเยอร์ว่ะ
เอาละแล้วก็ไอ้คิด
เยโดเขาจะเอาไฟเยอร์เลยเฮลแล้วยังไงแล้วยังไง
มา จับตีรอเลยล่ะ เอาอะไรเน็ตบอลเลเวอร์บอลดี
เนสมั้งเนสก่อนนะมันต้องมันเลเจนดารี่เลยนะ ยึดตัวเลยมันติดด้วย
เออกูคิดมาแล้วกูคิดมาแล้ว
ไฟเยอร์กูยอมก็ได้เฮียดูดิทั้งขังทั้งหลับ
ชื่ออะไรดี
โอ้โห
ชื่อเบจิต้า
เฮียเบจิต้าว่ะ
มันต้องอย่างนี้แบบเบจิต้า
อะไรนะถ้าอีกคนได้มิวทูจะเป็นยังไง ยอมแตกบอกเลยเล่นใหม่ ถึงแม้ ekcaliber ครับจะวางแผนในการจับเทพมาดีมากแค่ไหน แต่ยิมที่ห้านี้ครับทำให้เขานั้นต้องร้องออก
มาไปกดมันไฟฟ้ามืดใช่ไหม
ไฟฟ้ามืดใช่
ไอ้ออแล้ววิวตายไปเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้ยอ่าเรียบร้อย
ไอ้นี่ก็ได้
โอ้โหเออโอ้ยตาย
เอากูก่อน
โอ้ยหลายศพนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งแตกนะทุกอย่างเอาไปไปได้ดีใช่ไหมเบจิต้า
ไม่ไม่เลยไม่เลยเบจิต้ากำลังจะตาย
มากกว่าแปดพัน
ไปเลยเบจิต้า
เทล่าอะไรแมลง
เป็นมืดเหรอ
มืดเหรออะไรวะ
งงเหมือนกัน
แต่สุดท้ายครับทั้งผมและ ekcaliber ครับสามารถชนะยิมที่ห้านี้มาจนได้รอดรอดรอด
โหแต่ตายสามตัวไอ้ไม่ไม่คุ้มเลย
ออกเดินทางฟาร์มเวลจับโปเกมอนต่อครับจนมาถึง route ต่อไปก็ได้มีคนดูบอกผมว่าเขาบอกให้เข้า ดี เค อ่ะดีเคมีทุกอย่างถ้าเราเข้า
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ดี เค แล้วกันเฮ้ยมีที่ trade ว่ะจะจบแล้ว trade ออไหมครับเรากำลังจะแพ้จริงๆเหรอไม่ เอาทีนี้มียาขายเหรอเอ้าใครเพิ่งบอกว่า ดี เค มีทุกอย่างวะ
ไม่มีก็บอกอยู่มันไม่ได้มีทุกอย่างนะ
โอ้ my god ไม่มีเซนตาเบอรี่ด้วยผมโดนหลอกผมโดนหลอกผมเศร้าได้ไม่นานครับผมต้องไปต่อครับและยิมที่หกนี้ครับทำให้ผมนั้นเศร้ายิ่งกว่า
สุดยอด
ฮากาเนลหกสิบห้าโอ้โห L defense ไอชิบหายมันจะยืนแล้วอะ โอ้ไม่เข้าเลย
หมาสัตว์
นี่คือ STAB แล้วโอ้ไม่ได้ policy ด้วยโอ้ fuck เออเควกโอเออเควกเอาแตกจ้า เอื้อบ มีทางเดียวเท่านั้นเขาคือใครครับโซสเกะคุงครับฟรีไดคือทุกสิ่งเจโคครับเอาโซเไอเวทเอ้ย
โอ้ยอะไร
ห ย
ยิมนี้ไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่ธรรมดาใช่นายรอดแล้วนี่
ไม่รอดไม่รอดเลยอ่ะ
ไม่ไม่รอดเหรออ้าวแตกเรียบร้อยไม่รู้จะทำไงกับมันเนี่ยกายภาพหมดเลย
ไอ้ที่มันรอดด้วยโอ้ no อ้าวอ้าวยังรอดเว้ยทำไงดีอะช่วยด้วย ฮัลโหลนายอยู่ไหมเนี่ย
ดูอยู่กูคิดอยู่
สถานการณ์พอกันสินะ
พอกันพอกัน
เอ้
ไม่ได้ต้องสละว่ะ
เอาปังไปรับหน้า โอ้ Earthquake
มาเจอเมตากอสสินะ โอ้โหไม่ได้อะโดนดักทางหมดเลยอะ Earthquake มา Max Quake มามาละก็แปลงหลบมาปุ๊บก็โดนอยู่ดี
เออ ตาฮิวก่อนลูกเอ้ย
โอ้เพิ่มดีฟต้องบวกตรงนี้ว่ะวัดใจ
ไอ้ที่ Sturdy
โอ้แตกเรียบร้อยเอื้อ คิดเวไหนก็แพ้หมดทุกทางเลย
โอ้โหไม่ตีไม่โดนอีกโอ้สวยหาย
<laughs> แน่งล้มพากาเดียวไม่ได้คุณล้มเมตากอสไม่ได้
เราสวยมากเลยเมื่อกี้แม่งตีไม่โดน
โอ้ Earthquake แตกจ้าเอื้อยิมเหล็ก จี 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 จี
เรารอดว่ะ
ใสๆป่ะด้วยมิสซิสโปโป้เหลือกี่ตัว
และ ตัวเดียว
<laughs> เยี่ยมิสซิสโปโป้